เทศบาลตำบลกระจับ วิสัยทัศน์การพัฒนา เมืองน่าอยู่ มุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนเข้มแข็งยั่งยืน เทศบาลตำบลกระจับ มีพื้นที่ตั้งอยู่บริเวณตอนใต้ของอำเภอบ้านโป่ง ห่างจากอำเภอบ้านโป่งระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร มีพื้นที่จำนวน 9.1 ตารางกิโลเมตร มีระยะทางห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง 65 กิโลเมตร ภายในเขตเทศบาลมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีแหล่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางด้านศาสนาและวัฒนธรรม และมีโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจทางด้านอุตสาหกรรมมากมาย เช่น อู่ต่อรถ โรงงานอุตสาหกรรมประเภทต่างๆ มีสถานประกอบการด้านพาณิชยกรรม ห้างสรรพสินค้าถึง 2 แห่ง และสถานประกอบการด้านบริการอย่างครบถ้วน นอกจากนี้ ประชาชนในพื้นที่ยังคงประกอบกิจกรรมทางด้านเกษตรกรรม ได้แก่ การทำนา พืชไร่ และการปศุสัตว์ ปัจจุบัน สำนักงานเทศบาลตั้งอยู่ที่ ถนนเพชรเกษมสายเก่า เลขที่ 49 หมู่ที่ 9 ตำบลหนองอ้อ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ภารกิจหลักหรือพันธกิจ การพัฒนาเทศบาลตำบลกระจับ 1. ปรับปรุงและพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านสาธารณูปโภค ด้านแหล่งน้ำให้ได้มาตรฐาน และเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน 2. การพัฒนาคุณภาพชีวิต และการแก้ไขปัญหาสังคม 3. ส่งเสริมการศึกษา ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. ส่งเสริมการจัดระเบียบชุมชน สังคม และการรักษาความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน 5. บริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาเป็นเมืองที่น่าอยู่ 6. ส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และสร้างความเข้มแข็งของชุมชน 7. ส่งเสริมกระบวนการบริหาร จัดการตามหลักธรรมาภิบาล และพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ด้านโครงสร้างการบริหาร โดยการบริหารงานโดย นายกเทศมนตรีตำบลกระจับ นายมนัสใจเจน รองนายกเทศมนตรี นายนิพนธ์ สุพัฒนโกศล นายวรวัฒน์น้อยโสภา เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลกระจับ นางสาวธิดาทิพย์ เลิศชุติมากุล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลกระจับ นายสมศักดิ์ธนศักดา สภาเทศบาลตำบลกระจับ ประธานสภาเทศบาลตำบลกระจับ นายพรเทพนิมิตนิวัฒน์ รองประธานสภาเทศบาลตำบลกระจับ นายวิชาญศรีสัญญา เลขานุการสภาเทศบาลตำบลกระจับ นายมนัสรักดี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกระจับเขต1 นายเดชทับเนน นายทัศนวัฒน์มากระจัน นายทากรนิรุตบวรทัศน์ นางสาวณัฐการดานกิติ นายจิรายุทธสมจินดา นายยงยุทธหลีล้วนทิติกุล สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกระจับเขต2 นายมาโนชแป้นน้อย นายเสียงผู้ประดิษฐ์พงศ์ นายบุญหลงสนลอย โครงสร้างการบริหารส่วนราชการ ปลัดเทศบาลตำบลกระจับ นายสมศักดิ์ตันเจริญ กำกับดูแลส่วนราชการภายใน ได้แก่ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง ผู้อำนวยการกองคลัง นางสาวสุภาพรกันเกลา กองช่าง ผู้อำนวยการกองช่าง นายสุรชัยอุดมวิทิต กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นายนิกรศรีพุทโธ กองการศึกษา ผู้อำนวยการกองการศึกษา นางถาปณีตันเจริญสกุลชัย กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ นางสาวอาริยาพิทักษ์ภากร การศึกษา โรงเรียนเทศบาลตำบลกระจับ จำแนกเป็น 1. โรงเรียนระดับอาชีวศึกษา จำนวน 1 โรงเรียน คือ โรงเรียนอาชีวะดอนบอสโก 2. โรงเรียนระดับประถมศึกษา จำนวน 1 โรงเรียน คือ โรงเรียนวัดจันทาราม ตั้งตรงจิต 5 3. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลกระจับ ศาสนา ประชากรในเทศบาลตำบลกระจับมีหลายเชื้อชาติ เช่น ไทย จีน โดยประชากรในเขตเทศบาลส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีศาสนสถานจำนวนหนึ่งแห่ง คือ วัดจันทาราม ซึ่งมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านโป่งและประชาชนในพื้นที่อื่นให้ความเคารพอย่างมาก ลักษณะทางวัฒนธรรม เนื่องจากชุมชนในเขตเทศบาลตำบลกระจับ เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ภาคกลาง จึงมีขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมเหมือนกับคนไทยภาคกลางทั่วไป โดยมีการประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญต่างๆ ทางศาสนา รวมถึงความร่วมมือทางด้านสังคม มีการจัดตั้งชุมชนย่อยจำนวน 12 ชุมชน ลักษณะความร่วมมือที่เกิดขึ้น มีแบ่งกลุ่มและรวมตัวตามลักษณะพื้นที่ที่อยู่อาศัยใกล้เคียงกันแบบอัตโนมัติ เช่น มีการรวมตัวกันเพื่อร่วมกิจกรรมทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ หรือการทำกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีต่างๆ เป็นต้น การบริหารพื้นที่และทรัพยากรธรรมชาติ การคมนาคมการจราจร การคมนาคมขนส่งในเทศบาล ใช้ยานพาหนะทางบกเป็นหลัก โดยมีเส้นทางคมนาคมสายสำคัญจำนวน 2 สาย ดังนี้ ทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 4 ถนนเพชรเกษม เป็นเส้นทางสายหลัก ติดต่อระหว่างจังหวัดในภาคกลางไปยังภาคใต้ ผ่านอำเภอบ้านโป่ง โพธาราม บางแพ เมืองราชบุรี และปากท่อ ต่อไปยังจังหวัดเพชรบุรีและภาคใต้ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 323 บ้านโป่งถึงกาญจนบุรี แยกจากถนนเพชรเกษม บริเวณกิโลเมตรที่ 66 ผ่านบ้านโป่ง ธรรมกา ท่าม่วง แล้วไปยังจังหวัดกาญจนบุรี การประปา การดำเนินกิจการประปาในเขตเทศบาล อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลกระจับ การไฟฟ้า การดำเนินการเกี่ยวกับไฟฟ้าให้กับประชาชนในเขตเทศบาล อยู่ในความรับผิดชอบของการไฟฟ้าภูมิภาค อำเภอบ้านโป่ง การสื่อสารและโทรคมนาคม เป็นระบบโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อกิจกรรมทางธุรกิจดังกล่าว โรงงานอุตสาหกรรม บริษัท ห้างสรรพสินค้า ร้านค้า และโรงแรม การสาธารณสุข สถานพยาบาลในเขตเทศบาลตำบลกระจับ ประกอบด้วย คลินิกเอกชนจำนวน1แห่ง และสถานีอนามัยของรัฐ การดับเพลิงและป้องกันอัคคีภัย ดำเนินการโดยฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การกำจัดขยะ เทศบาลดำเนินการเก็บขยะภายในเขตเทศบาล กีฬา นันทนาการ และการพักผ่อน มีลานกีฬาเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนได้มาออกกำลัง เล่นกีฬา นันทนาการและการพักผ่อน เทศบาลตำบลกระจับ มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจจำนวน1แห่ง คือสวนสาธารณะบึงกระจับ ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถใช้เป็นสถานที่สำหรับการทำนันทนาการ และการพักผ่อน ออกกำลังกายยามว่าง
ผมรับตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรี 1 ปีกับ 6 เดือน ผมแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมไปได้เกือบ 100% พื้นที่ของเทศบาลตำบลกระจับจะรับน้ำไม่ว่าจะเป็นตำบลใกล้เคียง เมื่อน้ำไหลมารวมอยู่ที่นี่เราก็ต้องผลักดันให้ออกจากพื้นที่เราให้เร็วที่สุด ปกติน้ำจะท่วมขังอยู่บริเวณบ้านเรือน เมื่อมีฝนตกหนักก็จะขังอยู่ประมาณสัก 2 หรือ 3 วัน วันนี้เราแก้ปัญหาโดยการใช้ธนาคารน้ำใต้ดิน น้ำท่วมขังก็เหลือแค่ประมาณสัก 3-5 ชั่วโมงก็จะลดต่ำลงไปนะครับ ตลอดระยะเวลาที่มีฝนตกหนัก ผมก็จะเตรียมการสั่งการไปยังท่านปลัด และก็เจ้าหน้าที่มีความโชคดีส่วนหนึ่งก็คือเรามีทีมงานที่มีความพร้อม เรามีทีมสมาชิกสภาที่คอยช่วยเหลือ มีคณะผู้บริหารที่คอยเอาใจใส่ และผมก็จะพยายามขับเคลื่อน แล้วก็ผลักดันในเรื่องของการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนไปสู่ทิศทางที่ดีนะครับ เรามีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลกระจับกำกับดูแลถึง 2 แห่ง แห่งแรกก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบริเวณโรงเรียนวัดจันทราม แล้วก็อีกศูนย์หนึ่งก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพื้นที่ของบึงกระจับ เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้รับรางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศูนย์หนึ่งต้นแบบของอำเภอบ้านโป่งโดยรับกับผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรณภพเหลืองไพโรจน์เราก็จะผลักดันแล้วก็ให้ความสำคัญกับบุคลากรที่คอยดูแลน้องๆ ซึ่งผมก็ให้นโยบายมาโดยตลอดว่าเราจะต้องมีบุคลากรที่มีความพร้อม มีสถานที่ที่เหมาะสมในการดูแลเด็กเล็ก ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ปกครองมีความอบอุ่นใจ เพราะว่าเราบอกตลอดกับบุคลากรภายใต้กำกับของผมนะครับว่าเราไม่ได้เป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็ก แต่เราต้องพัฒนาศูนย์เด็กเล็กให้มีคุณภาพที่ดี ให้สมกับพี่น้องประชาชนหรือผู้ปกครองไว้วางใจให้เราส่งลูกหลานมาเรียนกับเราให้เราภายใต้การดูแลของเรา วันนี้เรามีทรัพยากรหรือต้นทุนที่ดีหนึ่งอย่างก็คือเรามีบึงกระจับ 215 ไร่ ซึ่งผมเองนะครับจะพัฒนาเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ แล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชน พักผ่อนหย่อนใจได้มาออกกำลังกายในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันช่วงเช้าๆเย็นๆก็มีพี่น้องประชาชนในเขตใกล้เคียงรวมถึงพี่น้องประชาชนเขตจังหวัดติดต่อกันก็มาใช้บริการวันข้างหน้า ผมก็จะสร้างเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับหอชมเมืองมองได้ 180 องศา แล้วก็มีสะพานแขวน มีน้ำพุเต้นระบำ มีอาคารสันทนาการ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการจัดเลี้ยงออกกำลังกาย ศูนย์ฟิตเนสภายในพื้นที่ของสวนสาธารณะเราเอง ผู้สูงอายุเรียกว่าเป็นผู้ที่สร้างบ้านสร้างเมือง แล้วก็ผู้มีพระคุณกับพวกเรานะครับ เหมือนคุณพ่อคุณแม่ ผมจะให้ความสำคัญ เราจะมีกิจกรรมดูแลในเรื่องของสุขภาพของท่าน ล่าสุดนะครับ เราก็จะมีการวัดสายตาประกอบแว่นให้ผู้สูงอายุที่ได้เข้าถึงการอ่านหนังสือในการมองเห็น เรายังมีทีมงานของอสม.เข้าไปช่วยเหลือพวกท่านเหล่านั้นนะครับ ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ท่านยังขาด ถ้าเกิดว่าเรามีประสานหน่วยงานหรือว่าพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัด เขาก็จะมาช่วยดูแลในเรื่องของผู้สูงอายุอีกทีหนึ่งนะครับ เรามีโครงการหลาย ๆ โครงการ เรามีความตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเยาวชน ผู้สูงอายุวัยกลางคน เรียกว่าคุณภาพชีวิตท่านต้องดีขึ้นกว่าเดิม ผมมองว่าเทศบาลกระจับเป็นเมืองที่น่าพัฒนาทำให้เป็นเมืองน่าอยู่เป็นเมืองที่ยั่งยืนตลอดสองข้างทางไม่ว่าจะเป็นเกาะกลางข้างถนนหรือหน้าบ้านท่านท่านก็จะความเปลี่ยนแปลงไปวันนี้จะเป็นลักษณะถึงการหน้าบ้านหน้ามอง เพราะว่าเทศบาลกระจับอนาคตต่อไปอาจจะต้องเป็นเทศบาลเมืองที่มีพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้คุณภาพชีวิตท่านก็ต้องดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางน้ำประปาไฟต่างๆ ผมก็เรียกว่าพัฒนาตลอดระยะเวลาปีกว่าๆนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะวันข้างหน้านะครับเรามาร่วมไม้ร่วมมือกันในการสร้างบ้านสร้างเมือง ผมก็มีความตั้งใจ แล้วก็มีทีมงานที่พร้อมที่จะพัฒนาให้กระจับเป็นเมืองน่าอยู่และก็ยั่งยืนต่อไปครับ สวัสดีครับ